สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรุปคดีแตงโม เผยภาพตอนแตงโมตกน้ำ ไลฟ์สดตำรวจแถลงสรุปคดีแตงโม หลังผ่านการสอบสวนมากกว่า สอง เดือน ยี่สิบหก เมษายนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และคณะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีจะแถลงที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้เชิญนางพนิดาคุณแม่ของแตงโม นายเดชา ทนายความของแม่ ร่วมรับฟัง หลังคดีผ่านมากว่า สอง เดือน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คัดกรองเฉพาะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสื่อมวลชนเท่านั้น โดยตำรวจจะเปิดคลิปนาทีสำคัญรวม สามสิบ นาที เผยภาพให้เห็นตั้งแต่ลงเรือ ตกเรือตรงไหน ผลชันสูตร และตั้งธงรูปคดีเป็นความประมาท ถูกดำเนินคดีข้อหาประมาท สาม คน ปอโรเบิร์ตและแซน ส่วนกระติก จ๊อบ และกุนซือ โดนข้อหาให้การเท็จ ทำลายหลักฐาน และพรบเดินเรือ รวมดำเนินคดี หก คน ทั้งนี้มีรายงานว่าภายหลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปิดคดีทุกอย่างคลี่คลาย ครอบครัวจะทำพิธีฌาปนกิจแตงโม และจากการแถลงข่าวพบว่ามีภาพที่แตงโมตกน้ำเป็นภาพที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ